สวัสดีครับทุกคน อ่าฮ่า วันนี้เราจะมาเล่น Akinator กันนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ดิ ก็เล่น Akinator แหละ เออ คือผมจะให้ AI มาทายกับ AI เองนะ คือ Akinator คือเป็นเว็บนะที่เราจะทายตัวละครเราจากความคิดเรานะ แล้วคิดถึงตัวละครอะไรมันก็จะทายให้ถูกได้นะมันแค่ถามเราว่าใช่กับไม่ตอบมันไปครับใช่กับไม่หรือเปล่ามันก็จะทายให้ถูกนะผม แต่นี่ผมจะไม่ใช่คนคิดเองนะ คิดเองมันธรรมดาไปใครก็เล่นกันเนาะ ผมจะให้ Gemini นะเป็นคนคิด และให้ อะไร Akinator เป็นคนตอบว่ามันจะเดาใจ Gemini ถูกไหม เออผมลองกับ ChatGPT ไปนะ แต่ผมไม่ได้สมัครโปรไว้อะมันได้แค่ไม่กี่คำถาม มันยังไม่ทันรู้คำตอบเลยอะแบบเห็นไหมหมดแล้ว <laughs> เป็นคนไม่มีตังค์ฮะใช้ ChatGPT มันเลยไม่ไหว ใช้ Gemini น่าจะฟรีนะ ก็ train กันมันก่อนนะครับว่าใช้คิดตัวละครไหมแล้วก็ ฉันจะถามเป็นภาษาอังกฤษนะนายใช้ตอบภาษาไทยเลย โอเค แค่นี้แหละฮะ Ctrl C ปั๊บ V วอลเฟสไม่ก็ตอบไม่ไปนะครับนะจะตอบคำถามมาไม่ เราถามว่าใช่ตัวละครหน้าเป็นอสัตว์หรือไม่ Ctrl C Ctrl V ปั๊บเป็นตัวละครจากญี่ปุ่นหรือไม่ ตอบไม่นะครับ ตอบ no โอเคโอเค Ctrl C Human Head หัวเป็นคนเหรอเนี่ย ตัวละครคุณเป็นใช่ โอเค ใช่แป๊บตอบตามมันนะ ต้องตอบต้องกดให้ถูกนะ มันตอบอะไรมา Is your real character real copy ตัวละครคุณมีจริงไหม ไม่มีจริงก็ตอบ no ไป โอเค ตัวละครคุณเป็นผู้หญิง female โอเค Ctrl C เดี๋ยวเออลืมแม่งมันเบลอเบลอขอโทษครับมันเบลอเบลอ ตัวละครคุณเป็นผู้หญิงใช่หรือไม่ ไม่ใช่ก็ตอบ no ไปนะฮะ โอเค ตัวละครคุณมีพลัง Ctrl V ตัวละครมีพลังไหม ใช่ มีพลังก็ตอบใช่ โอเค เจนนี่แปลว่าอะไรวะ ก็ไม่รู้ว่าก็ให้ตอบเองแล้วกันว่าเจนนี่แปลว่าอะไรเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ Ctrl V ปั๊บ ไม่ครับผม ตัวละครคุณมาจากอนิเมะญี่ปุ่น นี่ผมแปลให้เลยแปลได้บางคำนะ ไม่ใช่อนิเมะญี่ปุ่นครับผม ตัวละครของคุณ ใส่หน้ากากไหม ผมก็ไม่รู้เนี่ยมันเลือกตัวละครอยู่ผมไม่รู้จริงนะ ไม่ได้ใส่ ตัวละครของคุณอยู่ในรายการของเด็กปุ๊บไม่ได้อยู่ในรายการของเด็กนะครับผม ตัวละครของคุณมีผมสีดำ Ctrl C ปั๊บ Ctrl V ไม่นะครับตอบไม่ไป ตัวละครของคุณเอา from video game คือมาจากวิดีโอเกมใช่หรือไม่ Ctrl C Ctrl V เอ้า Ctrl V ยากจังวะช่วงนี้ อ๋อผมอ๋อโทษโทษโทษผมก๊อปไม่หมด C ขอโทษขอโทษมันด่าผมแล้ว <laughs> ใช่อ๋อมันผมสีดำนะครับผมอ๋อมาจากวิดีโอเกมด้วยเหรอใช่เหรอตัวละครของคุณมีผมไหม Ctrl V ไอ้ Ctrl C ก่อน ปั๊บ แล้ว Ctrl V ตัวละครของคุณมีผมใช่มีผมครับผมตัวละครของคุณต่อสู้ด้วยดาบ Ctrl C Ctrl V ไม่ได้ต่อสู้ด้วยดาบครับผมตัวละครของคุณมาจากเกมมือถือ Ctrl C ปั๊บ Ctrl V ปั๊บ ไม่ฮะ ตัวละครของคุณ คุณบังคับตัวละครนี้ใช่ไหมบังคับอะแบบควบคุมอะ เป็นตัวละครจากเกมอะ เคยบังคับตัวละครนี้ไหม ไม่ได้บังคับตัวละครนี้ด้วยว่าตัวละครประกอบอะเบียดหนวดเหรอกูแปลถูกไหมเนี่ยถ้าใครแบบแปลถูกก็แปลให้ผมได้นะฮะ ไว้หนวดไหม ไม่ครับไม่ได้ไว้ ตัวละครของคุณเป็น ตัวบอสของเกม Ctrl C Ctrl V เป็น boss fight บอสเกม ใช่เป็นใช่ครับใช่เป็นบอสของเกมฮะ ตัวละครคุณมาจาก Elden Ring หรือเปล่า Ctrl C Ctrl V ครับ Elden Ring ครับโอ้ยใช่ป่ะ จะถูกแล้วใกล้ถูกแล้วตัวละครของคุณมิชิลเดสปริงแปลไม่ถูกเหมือนกันให้มันตอบเองเถอะ สปริง โอเคมันต้องตอบ don't know ครับผม don't know don't know Ctrl C Ctrl V Cater 5 5 ต่อสู้ด้วยหอกยาวใช่ครับโอ้โหผมก็เริ่มเดาได้ละตัวละครจากนิ่งเนี่ย ตัวละครของคุณมีผมแดง ใช่ไหม ไม่ใช่สีแดงไม่ใช่ครับไม่ใช่สีแดงฮะ ตัวละครของคุณ ใส่หมวก Ctrl C Ctrl V ใส่หมวกกันน็อกครับ <laughs> เอ็นลิงตัวละครใส่หมวกกันน็อกด้วยเหรอวะ <laughs> แล้วมันถามไปแล้วไม่ใช่เหรอ red hair red แล้วก็ red hair อีกทีนึง ตอบไม่ครับมันก็ตอบไม่ไปแล้วมึงจะถามซ้ำทำไมเพื่อน ตัวละครคุณตัวใหญ่ Ctrl C Ctrl V มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับใช่ใหญ่ ตัวละครของคุณ ตัวละครของคุณพูดได้ อ๋อพูดไม่ได้ครับไม่เหรอไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ Nameless King ยากจังวะมาตัวโคตรลึกเลยกูไม่รู้จักเลยว่า Nameless King ไอ้เหี้ย โคตรลึกครับผมท่านผู้ชม อะฮะ อะฮะอะฮะ กูยอมแพ้เลยแม่งอลังการจริง ไอ้เชี่ย ยังเวอร์ครับผม ก็ดูคลิปเอานะแม่ง อู้สุดยอด ก็จบกันเราเที่ยงนี้ดีกว่าผมก็โหอึ้งเหมือนกันฮะตัวละครเกมนี้ มันนึกว่าจะเป็นนาจึงตัวละครแนวนี้เนี่ย ถ้าไปกูชาตินึงก็ตอบไม่ได้หรอก <laughs> ขอบคุณครับ